ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ พระประธานนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับเป็นอีกพระหนึ่งที่ ลงใน เว็บของชมรมนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ ชัดเจนทั้งพิมพ์แล้วก็ ด้านมวลสารนะครับ ว่าแล้วก็เราก็ไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ข้อมูลนะครับเราก็สามารถคลิกไปที่ชมรมแล้วก็ ชมรมนะครับ ตรงนี้เลยครับ ชมรมพระเครื่องเบญจภาคีนะครับ www.somdet1899.com นะครับ ข้อมูลมันจะอยู่ตรงนี้นะครับรายละเอียดนะครับเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับมีเส้นแซมอยู่ฐาน แทน ฐานแซมนะครับชั้นแรกนะครับเป็น ช่างหลวงวิจารณ์จิรนัยเฮงนะครับมีคราบน้ำมันดังอิ้วนะครับขึ้นทั้ง ทั่วองค์เลยนะครับ อันนี้ถ้าจะพูดว่าของปลอมเลียนแบบได้ไหมก็ ปัจจุบันเทคโนโลยี ถึงจะ เลียนแบบได้ เหมือนแต่ก็ไม่เหมือนนะครับเพราะว่าธรรมชาติความเก่านะครับ100 กว่าปีนะครับประมาณ100เดี๋ยวคลิกรูปใหญ่ให้ดูนะครับ150 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับสำหรับสมเด็จสั้นสมเด็จโตที่สร้างไว้นะครับ จุดสังเกตนะครับผมจะให้ท่านดูดีๆนะครับ สารแซมตรงนี้นะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับการแตกรายงานนะครับเห็นไหมครับนี่ครับแตกรายงานตรงนี้นะครับท่านดูดีๆนะครับ นี่นะครับแตกนะครับนี่คือการแตกนะครับ แตกรายงานแตกมาจาก แม่พิมพ์กันเลยนะครับของปลอมนี่น่าจะเลียนแบบได้ยากยิ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยว ด้านหลังนะครับ ใช่ครับนี่ครับด้านหลังฮะธรรมชาติอย่างนี้นะครับผมว่า ถ้า เซียนท่านไหนหรือว่าผู้สะสมท่านไหนที่ว่าคิดว่า องค์นี้ไม่แท้หรือว่าไม่ดีเนี่ยครับ ก็ผมนึกว่าท่านต้องไปกลับศึกษาใหม่นะครับดูนะครับนี่ครับการแตกรายงานการแตกร้าวนะครับ ข้างหลังรับเดี๋ยวยุ่นนะครับอันนี้ผมถ่ายจาก โน้ตบุ๊กนะครับเป็นภาพที่อาจจะชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู องค์จริงๆนะครับ ที่ ไปขอ ทีมงานสมาชิกที่ได้ลงตรงนี้มานะครับเขาอนุญาตมานี่ผมก็ระมัดระวังมากๆเลยนะครับราคาก็ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ ไม่ขอเปิดเผยตรงนี้นะครับขอให้ไปดูที่เว็บก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็ให้แค่ศึกษานะครับให้ท่านศึกษาดูนะครับ ดูนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ของก่อนนะครับ ภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะพิจารณาด้านไหนนะครับ ธรรมชาตินะครับของอย่างนี้ของ ปลอมหรือเลียนแบบ ทำไม่ได้นะครับถ้าทำได้นี่ หรือว่าก๊อปปี้ได้นี่ผมขอยอมจริงๆครับขอยอมนะครับผมขอ ยอมจริงๆนะครับทีนี้เรา มาชมองค์จริงนะครับอันนี้องค์นี้ เข้าไปดูที่เว็บนี้ได้นะครับเว็บนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลรายละเอียด เพิ่มเติมจะมีที่ผมให้เกริ่นๆก็คือพระองค์นี้มีที่มาที่ไปครับเป็นมาอย่างไงครับมาจากเว็บของชมรมพระเครื่องเบญจภคี 1899.com นะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดองค์จริงนะครับ ดูได้ชัดเจนไม่ชัดเจนผมยังไม่มีเทคนิคในการซูมในการอะไรนะครับต้องขออนุญาต FC หรือว่าทีมงานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอเปิด ไฟนะครับชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันนะเดี๋ยวผมขอเปิด อนุญาตแกะกล่องนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ โอ้โหดูอ๋อนี่ครับดูได้ประมาณนี้นะเพราะว่า อัดวิดีโอของTikTok เขานะครับในการซูมอะไรอาจจะซูมได้ค่อนข้างแบบลำบากนะเดี๋ยวผมก็เปิดอนุญาตเปิดไฟดูก่อน โอ้ไฟนี่มันจะไม่ค่อยแสงมันค่อย ขออนุญาตไม่เปิดดีกว่าเนาะ ไปเปิดเดี๋ยวดูซูมก่อนนะครับผมไม่ค่อยมีเทคนิคในการ ซูมการนี่นะครับ ครับก็พอจะดูได้เนาะอันนี้คือเป็นองค์จริงเลยนะครับองค์จริง จะเหมือนจะแตกต่าง รูปแค่ว่ามันความชัดเจนนะครับ ต้องด้วยดูต้องมาส่องดูองค์จริงนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ครับโอ้เนี่ยครับถ้าส่องนี้จะชัดเจนนะผมยังไม่มีเทคนิคในการซูมจำอะไรนะครับ อนุญาตนะนี่ข้างหน้านะคล้ายเคียงไหมครับ คล้ายเคียงที่เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูองค์จริงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดู องค์ที่ภาพที่ลง ที่เว็บนะครับ ทุกๆภาพทุกๆ ภาพที่เว็บกับองค์จริงเราจะ ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดในมวลสารนะครับอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนองค์จริงหนึ่งเพราะว่าผมซูมผมอะไรมัน ผมยังไม่ค่อยชำนาญในเรื่องนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือองค์จริงองค์จริงจะสวยงามมากแล้วก็มวลสารจะสวยงามจริงๆนะครับนี่คือข้างหน้านะผมพยายามซูมให้ FC ดูแบบชัดเจนนะ ขอโทษนะครับเพราะว่าการใช้กล้องเทคนิคอะไรผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะการถ่ายทอดสดนะครับผมจะชำนาญการในการ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งทางเว็บอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปนะครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วครับผมนะองค์จริงนะด้านหน้านะครับนี่ครับใกล้เคียงกับ ที่ลงในเว็บได้ผมจะย้อนกลับก่อนจะถ่ายคลิปนี้เสร็จผมจะย้อนกลับไปดูที่เว็บนะครับให้ FC ไปดูนะครับว่าใกล้เคียงไหมนะครับนี่ครับหนูเนื้อสวยงามมากๆนะครับ ผมขอให้ดูข้างนะขอบข้างนะเพราะว่าที่เว็บจะไม่มีให้ดูเพราะว่าเจ้าของเขาห่วงนะครับ อันนี้ผมอนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ นี่คือ เอาเข้าเนาะ ขนาดดูนี่มัน ซูมไม่ค่อยได้เนาะไอ้นี่ผมถ่าย ในคลิปวิดีโอของ TikTok นะครับ เดี๋ยวถ้า นี่จริงผมจะพยายามจะศึกษาในการ ถ่ายแล้วก็ซูมนะครับ นี่นะครับนี่ข้างหลังนะครับข้างหลังก็โอ้ก็อาจจะไปดูเหมือนภาพจริงแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับ เนาะ ผมขอถ่ายแบบคร่าวๆแค่นี้นะครับให้ FC ดูนะครับ มือเขาสั่นนะครับกลัวพระเขาหล่นครับ นี่ครับเนาะ ใกล้เคียงโอ้แบบนี่ทั้งข้างหน้า คอยดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ FC นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดู เดี๋ยวก็ถือโอกาสจบคลิปนี้นะครับโอ้ มือสั่นครับ เพราะว่ามัน พระเขา ถ้าเป็นอะไรมานี่รับผิดชอบไม่ค่อยไหวครับแค่นี้นะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูที่ผมให้ดู เว็บนะครับมันจะใกล้เคียงแล้วก็จะดูชัดเจนกว่าที่ผมให้ดูไลฟ์สดนะครับผม นี่ครับรูปภาพจริงนะครับที่ลงเว็บนะครับผมผมดูให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับภาพจริงนะครับแต่ในเปรียบเทียบกันได้นะครับ ยังไงก็ขอไปติดตามที่เว็บของชมรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ ดู ประมาณนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะปรับปรุงแล้วก็ให้มัน ได้ต่อเนื่องอะไรตอนนี้ขออันนี้มันขายที่